ก็จะขออนุญาตเริ่มตามวาระระเบียบวาระการประชุมนะคะ ซึ่งจะกระชับเวลาที่สุดเพื่อที่ให้ท่านผู้ปกครองจะได้ไปพบปะกับครูประจำชั้นบนห้องนะคะ ซึ่งเป้าหมายสำคัญก็คือครูประจำชั้น แล้วก็เราจะได้ ทราบว่าในห้องมีใครบ้าง แล้วก็จะมีไลน์ของกลุ่มของผู้ปกครองนะคะค่ะตามระเบียบวาระการประชุมนะคะ ก็คือเรื่องแรกที่จะแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ก็คือว่าโรงเรียนจตุรพักตรพิมานเนี่ยได้รับคัดเลือกนะคะ ให้เป็นโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ซึ่งเมื่อวานก็จะมีคณะกรรมการ 14 ท่านได้มาติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนของเรา ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ซึ่งโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพเนี่ยความสำคัญก็คือว่า จะได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่เป็นต้นแบบในอำเภอนะคะในอำเภอซึ่งก็เป็นโรงเรียนจตุรพักตรพิมานของเรา ซึ่งมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจนแล้วก็มี นักเรียนที่มีคุณภาพนะคะ และเราก็จะได้รับงบประมาณต่างๆ ตามมา ซึ่งตอนนี้เราได้ขอโรงอาหารเอาไว้นะคะ โรงอาหารเพื่อลูกๆนักเรียนของเราประมาณ 500 ที่นั่ง ซึ่งเป็นเงินงบประมาณเยอะประมาณ 7 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ขออาคารอีกเพื่อที่จะมา สร้างสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนของเรา แต่อันนี้มันเป็นงบประมาณของทางสพท ซึ่งเราต้องรอซะก่อนนะคะ เราจึงได้ปรับพื้นที่ข้างหลัง ซึ่งหลาย ๆ ท่านที่ผ่านมาจะได้เห็นว่าข้างหลังเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นบ่อขยะนะคะ แต่ตอนนี้เราได้ปรับพื้นที่ แต่ยังไม่มีเงินถมดินนะคะ เราก็เลยปรับพื้นที่ไว้ก่อน ตรงนี้ถ้าเราได้อาคารนะคะ หรือว่าโรงอาหารเราจะขยับตรงนี้ออกไปด้านหลังอีกนะคะ นั่นก็คือโครงการในอนาคตถ้าเราได้งบประมาณส่วนนี้มานะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ท่านได้เสียสละทรัพย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีศิษย์เก่าอยู่เยอะแยะนะคะ ท่านได้เสียสละทรัพย์แล้วก็ร่วมกิจกรรมผ้าป่าศิษย์เก่า คืนสู่เหย้าชาวเขียแสก110 ปีนะคะ ในวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งโรงเรียนของเราได้รับงบประมาณและได้รับเงินสนับสนุนเงินบริจาคจากทุกภาคส่วนจากผู้ปกครองจากศิษย์เก่า และก็ศิษย์ปัจจุบันนะคะ และคณะครูบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนจตุรพักตรพิมานทุกท่านนะคะ ซึ่งจำนวนยอดเงินเราก็ได้ 1,086,636 บาท ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นยอดที่สูงมากนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ นั่นก็คือว่าเกิดจากความตั้งใจจริงของทุกท่านที่จะมอบเงินให้กับพวกเรา เราก็จะนำเงินที่ท่านมอบให้นี้นะคะ ไปพัฒนาโรงเรียนจตุรพักตรพิมานตามวัตถุประสงค์ ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้คุยกับคณะครู และวันนี้นะคะผู้รับเหมาซึ่งเป็นศิษย์เก่า แล้วก็เป็น คณะกรรมการสถานศึกษาท่านได้ มองเห็นว่า ประสานไปว่าท่านใดที่จะสามารถจะมาทำตรงนี้ได้ วันนี้ท่านก็จะมายื่นซองในการดำเนินการ ซึ่งเราจะทำห้องน้ำนะคะ เราจะทำห้องน้ำให้กับลูกๆนักเรียนทุกคน จะเห็นว่าห้องน้ำจะมีตัวใหม่อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจากทางเปงจิวท่านได้บริจาคเงินมา 200,000 แล้วก็มีผู้สนับสนุนเพิ่มเติมอีก จึงเป็นเงินทั้งสิ้น 250,000 บาท ห้องน้ำเราก็เสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าห้องน้ำเราก็ยังไม่สมบูรณ์ จึงได้งบประมาณจากตรงนี้เราก็จะทำอีก2จุดนะคะ จุดละ 4 ที่นะคะ และก็จะทำห้องคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียน เราก็ได้ประสานไปทางร้านนะคะ ให้ศิษย์เก่า แล้วก็ให้กรรมการสถานศึกษาท่านได้ช่วยดูด้วยว่าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์จากที่ไหนสเปคยังไงเราก็กำหนดไปเรียบร้อย จะมีห้องคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนดีใจมากนะคะ ดีใจมากที่จะได้ห้องคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์นะคะ คือถ้าเราได้เท่าไหร่เครื่องเราก็จะเอามาให้เต็มที่ ถ้ามีงบประมาณเพิ่มเติมเราก็จะเอามาเพิ่มเติมอีกนะคะ และก็จะเปลี่ยนหลังคาศาลาร่วมใจตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นศาลาที่ทำมานาน แต่ด้วยว่าความทรุดโทรม ซึ่งที่มุมต่างๆก็เริ่มจะสวยงามแล้วก็เหลืออยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เราก็เลยจะเอาเงินส่วนนี้ที่เหลือนี่แหละไปทำตรงนั้นได้เท่าไหร่ก็จะทำให้ดีที่สุด จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านศิษย์เก่า แล้วก็ท่านผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ไปบริหารจัดการให้ด้วยความโปร่งใสแล้วก็เต็มที่นะคะค่ะ ในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของ วาระระเบียบวาระต่อไปเลยนะคะ ระเบียบวาระที่2ก็คงรับรองรายงานการประชุมในปีการศึกษาที่แล้ว ปีนี้ก็เรามาพบกันในปีการศึกษา 2567 นะคะ ก็จะมีเรื่องที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบในเรื่องของงานวิชาการ ก็อย่างที่เห็น ท่านผู้ปกครองได้ ระเบียบวาระตรงนี้ไปด้วยไหมคะ ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเราจะแจ้งพวกท่านตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ ก็คือผลการสอบเนี่ย NT ก็มีนักเรียนสอบได้เต็มร้อยคำว่า NT คือนักเรียนป.3 นะคะ จากที่ผ่านมาก็จะมีคะแนนสูง 80 90 แต่ปีนี้เราได้เต็มร้อยนะคะ เต็มร้อยนั่นก็คือความพัฒนาการของนักเรียน ส่วน RT ก็คือป.1 นะคะป.1 นักเรียนก็ได้เต็มร้อยซึ่งเป็นจำนวนเยอะมากคือ 30 คนนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ 30 คนเต็มร้อยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสูงนะคะ ส่วนประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ปีที่ 6 เราก็จะมีคะแนน O-NET สูงขึ้นนะคะ O-NET สูงขึ้นและมีคะแนนสูงสุดที่เป็น แต่ละสาระก็ขอยกตัวอย่างสาระเดียวนะคะ คือสาระภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศนะคะ เราได้อยู่ 90 93.7 นะคะ ในคะแนนเต็มร้อยนะคะ นั่นก็คือความสามารถของลูกๆนักเรียนของเรา เกิดจากความสามารถของคณะครูนะคะ ที่ทุ่มเทเสียสละแล้วก็ตั้งใจในการสอนจนผลสัมฤทธิ์อย่างที่ทุกท่านเห็นและสอบเรียนต่อปีนี้สอบเรียนต่อได้เยอะมาก และก็ได้ลำดับต้นๆในท็อป 10 นะคะ เข้า Gifted Program จตุรัชดาได้ลำดับที่ 1 และลำดับอื่นๆอีกซึ่งเป็นจำนวน 15 คนนะคะ ในเข้า Gifted Program และเข้าห้องเรียนปกติอีกนะคะ ซึ่งเราได้ที่ 1 มา 2 ปีซ้อน และไปเรียนต่อไปสอบเรียนต่อที่โรงเรียนสตรีศึกษา โรงเรียน ที่กรุงเทพมหานคร คือที่ว่าติด 1 คนหรือ 2 คนน่ะคือไปเท่าไหร่ติดเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปเยอะนะคะ จริงๆนักเรียนอยากจะเรียนต่อที่นี่ เขาจึงสอบได้เสร็จก็ไม่ไปสอบที่นู่น ดังนั้นคนที่สอบเข้าสตรีศึกษาได้ ก็คือไป 1 คนก็ได้ 1 คน ถือว่าเราได้ 100% เลยนะคะ ไปกรุงเทพ 1 คนก็ได้ 1 คน เพราะว่าจะไปอยู่กับผู้ปกครองนะคะ ส่วนห้องเรียนปกติของสตรีศึกษาก็ได้อยู่ 3 คน นั่นคือผลของการ ทุ่มเทเสียสละ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ นักเรียนของเราไปสอบนานาชาติ คือสอบนานาชาติเนี่ยจะต้องไปสอบระดับประเทศ แล้วก็ไปต่อต่างประเทศนะคะ ก็มีนักเรียนของเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ก็สอบได้แล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปสอบในระดับประเทศในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ และก็ได้เหรียญทองแดงอีก 3 คนนะคะ ในเรื่องของงานวิชาการขอเสียงปรบมือให้กับคณะครูทุกท่านหน่อยค่ะ ค่ะ นั่นคือความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทั้งคุณครูและก็ทั้งท่านผู้ปกครองนะคะ ถ้าท่านผู้ปกครองไม่เอาใจใส่ ร่วมด้วยช่วยกันกับพวกเรากิจกรรมหรือว่าการจัดการเรียนการสอนของเราก็คงจะไม่ได้สำเร็จในขณะนี้ และเรายังมีกิจกรรมดีๆ ซึ่งจะเห็นในเพจของโรงเรียนนะคะ จะได้รางวัลระดับชาติเยอะแยะนะคะ และได้เป็นตัวแทนในหลายๆอย่างหลายๆกิจกรรม ค่ะ ในเรื่องของงานวิชาการนะคะ กิจกรรมเด่นของเราและเป็นของโรงเรียนทั้ง 4 ฝ่ายนี่แหละ ทั้งคุณครูทุกท่านเราทำร่วมกันคือกิจกรรมเปิดคณิตปิดไทยไปอังกฤษนะคะ กิจกรรมตัวนี้เป็นโครงการที่พวกเราได้ดำเนินการร่วมกันจนทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยได้สพทนะคะ สพทก็คือกระทรวงศึกษาธิการนี่แหละค่ะ ท่านได้เห็นคลิปนะคะ คลิปที่เรานำเสนอไปจึงได้ออกถ่ายทอดในทีวีนะคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งออกถ่ายทอดทั่วประเทศนะคะ ในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนจตุรพักตรพิมาน ซึ่งคณะครูลูกๆนักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะ มีภาพอยู่ในตรงนั้น ถ้าท่านผู้ปกครองท่านได้ติดตามเพจโรงเรียนนะคะ ก็จะเห็นว่านั่นคือกิจกรรมของโรงเรียนจตุรพักตรพิมานของเราได้เผยแพร่ในระดับประเทศนะคะ และถ้ารอบนี้ถ้าสอบ ในนานาชาติได้เราก็จะได้ไปต่อในระดับ นานาชาติเช่นกันนะคะ นั่นคือความสำเร็จเราได้ไปต่อในทุกระดับทั้งในระดับประเทศและก็ในระดับต่างประเทศ ค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจของโรงเรียนของเรานะคะ ต่อไปก็เรื่องของงานบริหารบุคคลนะคะ ซึ่งก็ได้แจ้งจำนวนคณะครูบุคลากรเอาไว้แล้ว และเราก็มี นักศึกษาฝึกประสบการณ์ แล้วก็มีคุณครูย้ายนะคะ คุณครูย้ายเข้ามาเนี่ยมาจากจังหวัดสระแก้ว วิชาเอกคณิตศาสตร์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง มอบงานอยู่ทางนู้นสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะมาที่โรงเรียนนะคะมาทำหน้าที่ นั่นคือบุคลากรของเรา เราจะมีบุคลากรที่เพียงพอ ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 50 คนนะคะ 50 คน ในเรื่องของปฐมวัย และในเรื่องของประถมศึกษา เรื่องของ Gifted Program เราจะมีบุคลากรที่มีแต่ความรู้ความสามารถอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในเมื่อสักครู่นี้ว่าคุณครูเราแต่ละท่านยังอยู่ในวัยที่กำลังทำงานและมีความเข้มแข็งนะคะ มีนวัตกรรมมีรูปแบบการสอนที่หลากหลายจนทำให้ลูกๆของพวกของทุกท่านเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่ เก่งแล้วก็มีทักษะในหลาย ๆ ด้านนะคะ ต่อไปในเรื่องของงานงบประมาณนะคะของงาน